Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways flight Q R nine six six. สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Up in the Air Podcast by พี่จุ๋มนะคะ ช่อง podcast ที่จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวในสายงานอาชีพ แอร์โฮสเตส งานด้าน Customer Service การพัฒนาตัวเองและ Soft Skills ซึ่งใครที่ยังไม่รู้จักพี่จุ๋มนะคะ พี่จุ๋มแนะนำตัวเองสั้นๆนะ พี่จุ๋มเป็นอดีตหัวหน้า แอร์โฮสเตส สายการบินกาตาร์ แอร์เวย์สนะคะ มีประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับสายการบินรวม เก้า ปีด้วยกัน ซึ่งใน อี พี ที่หนึ่งนี้ค่ะ พี่จุ๋มจะมาแชร์ประสบการณ์เบื้องลึกอาชีพ แอร์โฮสเตส สำหรับน้องๆที่อยากเป็นแอร์ แต่ยังไม่เข้าใจในกระบวนการทำงาน บทบาทหน้าที่หรือการใช้ชีวิตในฐานะการเป็นลูกเรือ วันนี้ค่ะพี่จุ๋มมี ห้า ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอาชีพนี้มาเล่าให้น้องๆฟัง ก่อนไปฟังพี่จุ๋มฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่จุ๋มด้วยนะคะ น้องๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลความรู้ดีๆแบบนี้เอาไปพัฒนาตัวเอง เอาล่ะค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ความจริงอย่างที่หนึ่งนะคะ การทำงานเป็นลูกเรือ แอร์โฮสเตส หรือว่าเป็นสจ๊วตเนี่ย เราจะมี unpredictable schedules มันเป็นยังไง unpredictable schedules นะคะ ก็คือการที่เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยค่ะ ว่าตารางการทำงานของเราจะเป็นยังไง ถึงแม้ว่าเราจะรู้ตารางบินล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือนก็ตามนะ แต่เราไม่รู้เลยว่าถ้าถึงเวลาบินไฟลต์นั้น แล้วมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ ยกตัวอย่างสมัยที่พี่จุ๋มบินอยู่เนี่ย มันมีอยู่หลายครั้งเลยนะ ที่พี่จุ๋มต้องทำไฟลต์ไฟลต์หนึ่ง สมมุติจะไปรัสเซียอย่างเงี้ย แต่ในระหว่างประชุมนะคะ ที่เราเรียกกันว่า briefing นี่แหละ พี่จุ๋มเนี่ยก็โดนเรียกไปทำอีกไฟลต์หนึ่งเฉยเลยนะคะ บางทีนะ บางครั้งประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขึ้นไปเตรียมห้องโดยสารบนเครื่องให้ผู้โดยสารเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมมากนะคะ แต่ถูกเรียกตัวนะ ไปบินไฟลต์อื่นซะอย่างนั้นเลยนะคะ ไหนจะเป็นช่วง standby อีกที่หลายครั้งเลยที่ใกล้จะหมดเวลา standby อยู่แล้ว เหลือแบบ ยี่สิบ นาทีอย่างเงี้ย กลับโทรนะคะ เรียกเราไปบินจนบางครั้งเนี่ยเราเตรียมตัวไม่ทันก็มีเหมือนแบบเหมือน feel ประมาณแบบว่าเราแต่งตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อม แต่ทีเนี้ยมันเหลืออีก ยี่สิบ นาทีไง เราก็เลยคิดว่าอ๋อคงไม่ไปแล้วแหละ คงไม่มีใครโทรมา เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับไปเป็นชุดนอน แต่กลายเป็นว่า มาเรียกเรานะคะ เราก็ต้อง ลุกขึ้นมาแต่งตัวใหม่ แต่งหน้าใหม่ จัดกระเป๋าอะไรใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ออกไปอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยค่ะ ไอ้ตรงเนี้ยนะคะ มันเป็นธรรมชาติของอาชีพนี้เลย ถ้าเราต้องเข้าไปทำอาชีพนี้แล้ว เรื่องนี้เลยนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่เราจะต้องมีความพร้อมนะคะ ในการที่จะรับสถานการณ์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา เราอย่าไปยึดติดนะคะว่า อุ๊ย ฉันเตรียมตัวฉันจะต้องไปบินปารีสอย่างเงี้ย แต่ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ซึ่งเราจะต้องรับสถานการณ์ตรงนี้ให้ได้ มาถึงอย่างที่สองกันบ้างนะคะ อาชีพลูกเรือ แอร์โฮสเตส หรือว่าสจ๊วตนั้นเนี่ย เป็นงานที่มี physical demands สูงมากนะคะ ก็คือมีการใช้ร่างกายในการทำงานที่มากกว่าปกติ เพราะอะไรนะคะ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานในออฟฟิศนะ เวลาอยู่ในห้องโดยสารนะคะ เราต้องมีการเดินตรวจ cabin นะ เดินไปรอบๆห้องโดยสารนะคะ ไปดูแลผู้โดยสาร การยืนคุยกับผู้โดยสารตลอดเวลานะคะ ตอนทำ service เราก็จะมีการลาก cart นะ ยกคอนเทนเนอร์นะคะ เดินเสิร์ฟเดินอะไรแบบเนี้ยค่ะ พอไปถึง airport ก็ต้องเดินจาก gate นะไป immigration นะคะ แล้วตอนออกไปเที่ยวก็ยังจะต้องไปเที่ยวชมนกชมไม้ชมเมืองอย่างนี้เอง โดยเฉพาะนะคะ ใครที่เป็นเหมือนอย่างพี่จุ๋มนะ ที่ชอบเดินชมเมืองไป sightseeing นะคะ เที่ยวรอบเมืองแบบเนี้ย เราก็จะยิ่งใช้ร่างกายใช้กล้ามเนื้อมากกว่าคนปกติ โอเคไหม เราจะสังเกตได้นะคะว่าคนที่เป็นแอร์โฮสเตสหลายๆคนเนี่ยมักจะบ่นอยู่บ่อยๆนะคะ หลังจากที่ทำงานไปได้ประมาณ สาม ปี ห้า ปี ก็มักจะเริ่มบ่นกันถึงเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพนะคะ ปวดหลังบ้างนะคะ ปวดกล้ามเนื้อเป็นโรคต่างๆนะคะ ไขข้อเสื่อม คือมันมีโรคที่เกิดจากการทำอาชีพของเราเนี่ยได้อย่างมากเลย ถ้าน้องๆอยากที่จะเข้ามาทำงานในสายงานอาชีพนี้ เราก็ต้องรู้ไว้นะคะว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงหรือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราจะต้องดูแลนะ เราควรที่จะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี ควรที่จะเป็นคนรักสุขภาพค่ะ ควรรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ พยายามนอนหลับให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ วิธีนี้ค่ะจะทำให้เราสามารถทำงานในอาชีพนี้นะคะ ในสายงานนี้ได้ในระยะยาว มาถึงอย่างที่สามกันบ้าง อันนี้ไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้นะคะ อาชีพ แอร์โฮสเตส หรือว่าลูกเรืออย่างเราเนี่ยค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ที่จะต้อง deal with all kinds of people โอเคไหม การจัดการนะคะกับคนทุกเพศ ทุกวัย ทุกกลุ่ม ทุกประเภทนะคะ เราไม่สามารถแยกแยะคนที่เราอยากจะบริการหรือคนที่เราไม่อยากบริการได้นะคะ ในสมัยที่พี่จุ๋มอบรมกับ กาตาร์แอร์เวย์ส สายการบินของพี่จุ๋มอะค่ะ เขาบอกเลยว่า ให้คิดเลยว่าทุกคนที่เราต้องเจอในระหว่างการทำงาน ให้ถือว่าเขาเป็นลูกค้าของเราหมด โอเคไหม เขาจะใช้คำว่า direct customer and indirect customer โอเคไหม direct customer ก็คือลูกค้าหรือว่าเป็นผู้โดยสารของเราเนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกกันว่าลูกค้าตรง ก็คือผู้โดยสารที่เราจะต้องดูแล ดูแลทุกเรื่องเลยความปลอดภัย ให้ความสบายใจ การดูแลอาหารการกินบนเครื่องบิน รวมไปถึงการแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งตรงนี้นะคะถือได้ว่าเขาเป็น direct customer ส่วน indirect customer ค่ะ ตรงนี้เราเรียกกันว่าลูกค้าทางอ้อม มีกลุ่มไหนบ้างก็จะเป็นทีมงานที่เราจะต้องทำงานด้วย จะมีในส่วนของหัวหน้า กัปตัน ground staff นะ พนักงานทำความสะอาดต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งตอนที่เราไปพักโรงแรมเนี่ย พนักงานในโรงแรมนะคะ ก็ถือว่าเป็น indirect customer ของเราเช่นเดียวกัน ทำไมนะคะ ก็เพราะว่าทุกครั้งเลยค่ะ ที่เราอยู่ในยูนิฟอร์มของสายการบิน ถือได้ว่าเราเนี่ยเป็น brand ambassador ให้กับสายการบิน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในเวลาปฏิบัติงาน แต่การใส่ชุดยูนิฟอร์มเนี่ยก็ถือว่าเรายัง represent airline ของเราอยู่ เรายังเป็นหน้าเป็นตาของสายการบิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องดูแลเรื่องของพฤติกรรมเรื่องของภาพลักษณ์นะก็ยังต้องรักษาอยู่ ทีนี้เรื่องของการดีลกับผู้โดยสารหรือว่าบุคคลต่างๆ โดยทั่วไปเนี่ยพี่จุ๋มอยากจะแนะนำแบบนี้ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาพี่จุ๋มทำงาน พี่จุ๋มใช้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเลยในการพูดคุยหรือว่าการให้บริการ โดยพี่จุ๋มจะยึดมาตรฐานบริการผู้โดยสาร first class เป็นหลัก ทำไมนะคะ เพราะว่าพี่จุ๋มมองว่าการที่เราต้องบริการผู้โดยสาร first class เนี่ยมันจะต้องมีมาตรฐานที่สูง การพูดจาการใช้คำพูดของเราเนี่ยก็จะต้องมีการระมัดระวังคำพูด ต้องมีความสุภาพถูกไหม ถ้าพี่จุ๋มใช้มาตรฐานเนี้ยในการดูแลผู้โดยสารทุกกลุ่ม หรือแม้แต่การพูดคุยใช้ภาษาสวยงามกับพนักงานหรือว่า ground staff นะคะ สิ่งที่พี่จุ๋มได้รับกลับมาเนี่ยคือความเคารพจากคนกลุ่มนั้นค่ะ บางครั้งอาจจะยากนะ แต่ว่ามันจะทำให้งานของเรา ราบรื่น พี่จุ๋มจำได้เลยว่าตอนที่พี่จุ๋มทำงานเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหาหรือถ้ามีนะคะก็จะได้รับความร่วมมือจากทีมงานจากคนรอบๆข้างได้เป็นอย่างดี ตรงนี้พี่จุ๋มก็อยากจะให้น้องๆฝึกไว้เลย เวลาเราจะต้องคุยกับคน เราจะช่วยคนแก้ปัญหา หรือเราจะต้องดีลกับสถานการณ์กับคนรอบตัวเราอะค่ะ อยากที่จะให้น้องๆมองทุกคนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกัน มีมาตรฐานในการพูดคุยในการสื่อสารหรือในการบริการให้เขาแบบเดียวกัน เวลาเราไปเจอกรรมการ เราก็จะถือว่ากรรมการเป็นลูกค้าของเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ตื่นเต้นค่ะ เราก็จะเห็นว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละ ที่เราก็ปฏิบัติต่อทุกๆคนแบบนี้อยู่แล้วนะคะ อันนี้พี่จุ๋มแนะนำนะคะ มันเป็นวิธีการที่ work มากๆสำหรับพี่จุ๋ม ฮันแน่ฟังเพลินเลยนะ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาส่วนที่เหลือกันนะคะ พี่จุ๋มขอแวะมาแนะนำ e-book Airlines Interview ให้กับน้องๆ ที่กำลังจะลงสนามสมัครแอร์หรือกำลังลงสนามแล้ว แต่ยังไม่ผ่านไม่ติดปีกสักที่นะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่พี่จุ๋มเขียนเองจากประสบการณ์ตรงนะ พี่จุ๋มได้รวบรวมเอาหลักการที่พี่จุ๋มใช้เองแล้วเอามาสอนลูกศิษย์จนติดปีกค่ะ เนื้อหาจะมีตั้งแต่การปรับ mindset การเข้าใจความต้องการของสายการบิน เทคนิคการเตรียมตัวสัมภาษณ์ ไปจนถึง guideline ตัวอย่างคำถาม และแนวทางคำตอบกว่าร้อยคำถามเลยนะทุกคน รวมไปถึงคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ role play หรือ in flight scenarios กันด้วยนะคะ และสำหรับผู้ติดตามพี่จุ๋ม พี่จุ๋มมีโปรโมชั่นพิเศษ ถ้าสั่งซื้ออีบุ๊กวันนี้รับสิทธิ์ online coaching ส่วนตัวฟรีกับพี่จุ๋มหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะ จำกัดเดือนละ ยี่สิบ สิทธิ์เท่านั้นนะ ใครที่สนใจสามารถไปทดลองอ่านตัวอย่างดูก่อน หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใน description ได้เลยจ้า เรามาต่อกันในส่วนที่สี่กันบ้างนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะ และพี่จุ๋มคิดว่าน้องๆหลายคนนะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลตรงนี้นะ เป็นเรื่องของ layover realities ก็คือความจริงเกี่ยวกับ flight layovers นั่นเอง ใครที่ไม่เคยได้ยินคำว่า layover นะคะ เดี๋ยวพี่จุ๋มอธิบายแบบนี้ มันคือการที่เราทำ flight ยาวตั้งแต่ หกชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งตามกฎการบินเนี่ย เราต้องพักอยู่ที่ destination นั้นๆ ไม่สามารถทำ flight ไปแล้วก็กลับได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราทำ flight จากโดฮาไปลอนดอน เวลาในการบินนะคะ มันจะใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงครึ่งถึง เจ็ด ชั่วโมง แล้วแต่ว่ากัปตันเขาจะไปเส้นทางไหน ทางสายการบินนะคะ จะต้องให้เราพักที่โรงแรมในลอนดอนนะคะ อย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมง แต่โดยส่วนใหญ่นะคะ ทางสายการบินเนี่ยก็อาจจะให้เราอยู่ ราวๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามสิบหก ชั่วโมง หรืออาจจะอยู่ยาวถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลย อันนี้ก็จะแล้วแต่สายการบินแล้วแต่ destination แล้วแต่ route บินของแต่ละ flight อีกทีหนึ่ง ทีนี้วิธีการปฏิบัติตัวของเราในระหว่างช่วง layover เนี่ยค่ะสำคัญมากๆ เพราะว่าหลายคนนะคะจะคิดว่าโอ้มาทั้งทีนี่นะ ต้องมาแบบเที่ยวให้คุ้ม กูต้องไปทุกที่ที่เคยดูรีวิวไว้ ใครแนะนำสถานที่อะไรไว้ เราจะไปให้หมดเลย อันนี้ก็อาจจะต้องดูเวลาและวางแผนในการเที่ยวให้เหมาะสมนะคะ เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย เวลาเราทำ flight ค่ะ มันจะเหนื่อยมากทุกคน โดยเฉพาะถ้า flight มันยุ่งมากๆอย่างเงี้ย บางครั้งเราเสิร์ฟผู้โดยสารเดินใน cabin เนี่ยแทบจะไม่ได้หยุดเลยทุกคน พอ land ลงมาแล้วค่ะ เราก็ต้องเดินทางจากสนามบินไปโรงแรมต่ออย่างเงี้ย แล้วยิ่งโดยเฉพาะถ้าเรามีเวลาเลโอเวอร์น้อยๆอย่าง สิบสอง ชั่วโมงอย่างเงี้ย เป็นไปไม่ได้เลยนะทุกคนที่จะแบบเดินทางไปเที่ยวต่างเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องดูระยะเวลาช่วงเลโอเวอร์ของเรา ต้องดูร่างกายของเราด้วยนะคะ เพราะหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะเด็กใหม่ๆที่เริ่มบินนะอย่างพี่จุ๋มสมัยก่อนนะคะ ยอมรับเลยว่าปีแรกๆที่บินเนี่ยคือ land ปุ๊บเที่ยว land ปุ๊บเที่ยวแบบนี้นะคะ คือร่างกายพังไว มากๆ แล้วพอหลังจากที่เราทำงานไปสักพักอะค่ะ สักปีสองปีที่สามอย่างเงี้ย เราจะเริ่มเบื่อการท่องเที่ยวอย่างไวนะคะ อันนี้โดยประสบการณ์ที่พี่จุ๋มเป็นนะ พี่จุ๋มแชร์จากตัวเองแล้วกันเนาะ ซึ่งพี่จุ๋มอยากจะแนะนำว่าให้เราพยายาม manage เวลาดีๆ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเวลาน้อยเกินไป เราเหนื่อยมากๆอย่างเงี้ยค่ะ พี่จุ๋มแนะนำว่าให้เราพักผ่อนเอาร่างกายตัวเองไว้ก่อนดีกว่า เพราะอะไร เพราะบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่กระทบกับร่างกายเรา ร่างกายเราไม่ดี เวลาเราขึ้นไปบินไปทำ flight เราก็จะเหนื่อย เราก็จะแบบหงุดหงิดมากทุกคน ไม่มีอารมณ์ในการทำงาน คุยกับผู้โดยสารก็ไม่ดี ไม่หนำซ้ำนะคะ ถ้าผู้โดยสารเขาไม่พอใจอย่างเงี้ย กลับมา complain ใส่เราแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะยิ่งทำให้โปรไฟล์เราความเป็นมืออาชีพของเราเนี่ยลดลงไป อันนี้ก็จะเกิดผลเสีย เกิดสมมติว่า performance ของเราไม่ดีเรื่อยๆเรื่อยๆ มีผู้โดยสาร complain เราเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็อาจจะส่งผลให้สายการบินเนี่ยไล่เราออกจากบริษัทได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่พี่จุ๋มไม่อยากให้น้องๆประมาทนะคะ อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของ layover เรื่องของความปลอดภัยค่ะ เวลาเราจะออกไปข้างนอก ออกไปในเมืองนะคะ โดยเฉพาะเมืองที่เรายังไม่เคยไปมาก่อนนะ พยายามออกไปกับเพื่อน โอเคไหม อย่าออกไปคนเดียวค่ะ ถึงแม้มันจะเป็นประเทศที่เราคิดว่า อ๋อ มันเป็นประเทศเจริญแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ในฝั่งยุโรปนะคะ ประเทศพวกนี้ค่ะ อันตรายมากนะ พี่จุ๋มเคยมีเคสนะคะที่เกิดขึ้นกับตัวเองเลยนี่แหละทำ flight ไปสเปน แล้วอยู่ๆอะค่ะน่าจะขึ้นรถไฟจากโรงแรมเนี่ยเข้าไปในเมืองนี่แหละ แล้วก็ไปเดินเล่นไปกินข้าวไปร้านกาแฟอะไรแบบปกติเลยนี่แหละ เราก็เอากระเป๋าสะพายแบบปกติไปแล้วกระเป๋าเนี่ยมันเป็นกระเป๋าที่ด้านหนึ่งไม่มีซิปอะปรากฏว่า พี่น่าจะเอาโทรศัพท์ไว้ในนั้นนะคะ แล้วก็คือไม่รู้ตัวมันเป็นช่วงที่เราบินใหม่ ๆ ก็เดินเล่นไปมาไปมาค่ะ แล้วก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็ค message เช็คข้อความอะไรอย่างเงี้ย เอ้า ปรากฏว่าโทรศัพท์หายไปตอนไหนไม่รู้ตัวเลยค่ะทุกคน รู้ว่ามีคนล้วงไปแน่ๆค่ะ แต่ว่าไม่รู้เลยว่า มันคือตอนไหน คือมันเนียนขนาดนั้น เพราะฉะนั้นพี่จุ๋มเนี่ยไม่อยากให้น้องๆประมาทกันเรื่องนี้นะ และในเรื่องของการแต่งตัวนะคะ อยากจะเพิ่มอีกนิดนึง การแต่งตัวหรือว่าใส่เครื่องประดับที่มีค่าหลายคนนะคะ อยากใส่แบรนด์เนมนะคะ อยากเอากระเป๋าแบรนด์เนมไปด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างอันตรายนะ คือทำได้นะคะทุกคน แต่ว่าอย่าให้มันเยอะเกินไป ถ้าเราไปทำตัวเหมือนแบบเด่น หรือว่าใส่เครื่องประดับเอยหรือใส่อะไรที่มันมีค่าเนี่ย มันเป็นจุดเสี่ยงมากนะคะ แล้วบาง destination เนี่ย คือพี่จุ๋มมีนะลูกเรือถึงกับขนาดแบบโดนโจรปล้นเลย อันเนี้ยน่ากลัวมากๆนะคะ พี่จุ๋มก็อยากจะให้น้องๆ save ตัวเองในเรื่องนี้ด้วย ถ้าเราอยากจะแบบไปก็พยายามไปเป็นกลุ่มที่มันใหญ่ๆ เวลาเดินก็อาจจะต้องสังเกตคนรอบข้าง สังเกตว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เวลาขึ้นรถไฟ เวลาขึ้นรถบัสอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะต้องดูมองไปรอบๆนะคะ เผื่อถ้ามันจะมีสถานการณ์อะไรที่มันแบบฉุกเฉินหรือเราจะเจอคนที่เข้ามาแบบไม่หวังดีอะไรกับเราอย่างเงี้ย เราก็จะได้จัดการได้แบบทันท่วงที ทีนี้ก็มาถึงความจริงข้อสุดท้ายของอาชีพแอร์โฮสเตสที่พี่จุ๋มจะแชร์ให้ใน podcast ของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของ safety responsibilities โอเคไหม เป็นเรื่องของความปลอดภัยบนเครื่องบินนั่นเองค่ะ เรื่องนี้หลายคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าการเป็นลูกเรือหน้าที่ของเราจะไม่ได้อยู่ที่การบริการแค่อย่างเดียว แต่เราต้องดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารมาเป็นอันดับหนึ่ง อันนี้น้องๆสามารถทำความเข้าใจไว้ได้เลยนะคะ ว่าหน้าที่หลักของแอร์โฮสเตสคือการดูแลความปลอดภัย เมื่อผู้โดยสารปลอดภัยแล้วเราถึงจะให้บริการตามมาตรฐานของสายการบินนะคะ ทีนี้ขอบเขตความรับผิดชอบในเรื่องของ safety เนี่ยมันมีอะไรบ้างล่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยก่อนที่เราจะดูแลความปลอดภัยให้ใคร เราต้องดูแลความปลอดภัยให้ตัวเราเองก่อน โอเคไหม น้องๆอาจจะเคยขึ้นเครื่องบินกันมาบ้างแล้วนะคะสำหรับคนที่เคยขึ้นเครื่องบินนะ สังเกตไหมว่าตอนที่ลูกเรือมาแนะนำเรื่องความปลอดภัยก่อนเครื่องขึ้นนะคะ ในช่วงที่แนะนำการใช้ออกซิเจน ทุกสายการบินนะคะจะย้ำเลยว่าถ้าเราขึ้นเครื่องมากับเด็ก หรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของเรา และเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรขึ้นมาที่ทำให้หน้ากากออกซิเจนตกลงมา เราต้องใส่หน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อนเสมอ จริงไหม เพราะฉะนั้นนี่คืออย่างแรกที่เราต้องรู้ในเรื่องของกฎความปลอดภัยในฐานะลูกเรือ อย่างที่สองเนี่ยคือความปลอดภัยของผู้โดยสารที่อยู่ในความรับผิดชอบในโซนของเราอะค่ะ ภายในห้องโดยสารนั้น โอเคไหม เรื่องความปลอดภัยเนี่ยจะรวมไปถึงการดูแลเมื่อผู้โดยสารมีอาการเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นอาการเบาๆ เช่นปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ ไปจนถึงอาการหนัก อย่างเช่นโรคหัวใจ ชัก ภูมิแพ้รุนแรง หรือในบางเคสอาจจะต้องมีการทำคลอดบน flight เลยก็มีนะคะ แต่น้องๆฟังมาถึงตรงนี้ยังไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเคสหนักๆเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดขึ้น โอเคไหม มันจะนานๆมาที แต่ว่าเราก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าสายการบินเนี่ยจะ train ให้เราทั้งหมดเลย หน้าที่ของเราก็คือเมื่อมันเกิดสถานการณ์อะไรแบบนี้ขึ้น เราก็แค่ทำตามโปรโตคอลหรือว่าทำตามที่เราได้ฝึกฝนได้อบรมมาเท่านั้นไม่จำเป็นต้องคิดมากหรือว่ากังวลอะไร สิ่งที่เราต้องทำในฐานะลูกเรือ เราควรที่จะเช็คผู้โดยสารอย่างสม่ำเสมอ เดินใน cabin พูดคุยกับผู้โดยสารบ้าง สังเกตสถานการณ์รอบๆ cabin ถ้ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น จะได้รีบจัดการได้ในทันที และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เราต้องแจ้งให้เพื่อนร่วมงาน แจ้งหัวหน้าใน flight ให้ทราบถึงสถานการณ์นั้นด้วย เวลาเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาอีกก็จะได้มีคนช่วยรับมือได้ทัน ในส่วนเรื่องของความปลอดภัยอีกส่วนหนึ่งที่ลูกเรือจะต้องทำเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเรา ก็คือการเช็คอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยในโซนของเรา อุปกรณ์อะไรบ้าง เช่น ประตูค่ะ ถ้าเราได้ทำตำแหน่งที่มีประตูนะคะ ที่เราต้อง operate เราก็ต้องเช็คนะคะว่าประตูอยู่ใน condition ที่มันดีหรือเปล่า เขาจะมี list นะคะว่าให้เราต้องเช็คอะไรบ้าง เราก็ทำไปตามนั้น นอกจากนั้นก็ยังจะมีการเช็คในเรื่องของ jump seat passenger seat seat belt first aid kit ต่างๆ oxygen bottle emergency flashlight interphone นะคะ อุปกรณ์ต่างๆที่ อยู่บนเครื่องบินเราต้องเช็คว่าอุปกรณ์ทุกทุกชิ้นนะมันจะต้อง operate ได้เมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินทุกอย่างจะต้อง work ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องกังวลไปก่อน เพราะว่าเขาจะ train วิธีการเช็ค อ่ะสำหรับ อี พี แรกของ podcast ในวันนี้นะคะ พี่จุ๋มก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจากกันก็อยากจะฝากอีกครั้งหนึ่งนะ หนังสือ ebook Airlines Interview นะคะ เทคนิคสัมภาษณ์เป็นหนังสือที่พี่จุ๋มเขียนเอง แล้วก็อย่างที่พี่จุ๋มได้บอกไปแล้วนะคะ เรามี free coaching เป็นโปรโมชั่นประจำเดือน มี ยี่สิบ สิทธิ์เท่านั้นนะคะใครที่สนใจไปกดดูรายละเอียดไปทดลองอ่านกันก่อน แล้วก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใน description แล้วเจอกัน อี พี หน้านะ วันนี้ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Qatar Airways flight Q R nine six six.